จ้ะไปกันเลย
นี่ไง ถ้ำโบ้ ต้องไปยืนแอคท่าแบบนี้ เนี่ย เดินไหวไหมเนี่ย ฮะ
ไหว
ไหว
ผอมแล้ว
อ่ะ ลองดู ชันอยู่นะ
อืม ระวังลื่นอย่างเดียว
โห เปิดมาได้สองปีประมาณนี้ อ๋อ ตรงนู้น แต่ว่ามันเหมือนมีค้างคาวเนาะ มีไหม อุ๊ โอ้ ระวังหงายหลังนะ
พูดมาไม่ได้หรอกเนี่ย
ใช่ สูงกันนะ
เออ
มันชันน่ะ เฮ้ยจริง เราก็จะมาอยู่ตรง จุดพัก <laughs> เออจริงด้วย
ฮะ
จุดพัก ก็พักจริงๆ นี่ ไปต่อ ตอนแรกบอก หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร แต่เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรที่ ที่มันขึ้นเนินตลอดเลย ตรงนี้ก็จะชันหน่อย ต้องดึงเชือกอะ โอ้เสียง เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรที่ ประมาณ สี่สิบห้า องศาได้อย่างเงี้ย เฉียงขึ้นเลยอะ โอ้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรที่ชันมาก นกหรือค้างคาวไม่มั่นใจ แต่นกเยอะมากเลย เฮ้ย มีไข่ด้วย ไข่นก เฮ้ย แบบนี้ก็เป็นปุ๋ยได้นี่เนาะ มีไข่หล่นลงมาด้วย อืม เดี๋ยวบอกว่ามันใหญ่มาก เป็นรังนก มีไข่นกด้วย แต่ตอนนี้เย็นละ มุมมองจริงกับมุมมอง มุมมองในวิดีโอนี่ต่างกันมากเลย คือมันชันและก็ปากถ้ำสูงมากอะ นกเต็มเลย สูงมากอะ เป็นร้อยห้าสิบเมตรที่สูง แล้วก็ชัน ไปต่อ เฮ้ย อ่ะ ถึงแล้ว โอ้ เป็นอย่างนี้นี่เอง ดูวิวดิ โอ้ โห นกเต็มเลย มันเป็นถ้ำเหมือนรังนกอ่ะ นก ดูรอบๆ จริงๆถ้ำนี้สูงมากเลย มองขึ้นไปข้างบน เหมือนถ้ำที่เป็นรังนก ขากลับ ชันพอสมควร นก สูงมาก ส่วนมากคนก็จะมาถ่ายรูปตรงนี้ โอเค นี่คือถ้ำโบ้ เพชรบุรี